I'm back, and I'm better than ever.
<laughs> สวัสดีแฟนมวยปล้ำทุกท่านด้วยนะฮะ ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่สถานีมวยปล้ำครับ จากวิดีโอในครั้งก่อนครับทางเราได้ทำเกี่ยวกับลูกชายของ Rey Mysterio นั่นเองนะครับที่โดนกระทืบนะฮะแต่ในคราวนี้เราจะมาดูเหตุการณ์ที่ Rey Mysterio เนี่ยฮะโดนทำร้ายโดนกระทืบกันบ้างครับผมกับ ห้า เหตุการณ์สุดสลด Rey Mysterio โดนทำร้าย เพื่อไม่เสียเวลาเราไปเริ่มกันได้เลยฮะ อันดับที่ห้า นางนกต่อ เปิดมากันอันดับที่ห้าครับขอผ่านไปที่ศึก Monday Night Raw วันที่ ยี่สิบห้า กรกฎาคม ปี สองพันยี่สิบสอง ที่เพิ่งผ่านมาครับซึ่งก็เป็นการเฉลิมฉลองครบรอบ ยี่สิบ ปีของ Rey Mysterio ที่ได้ร่วมงานขึ้นปล้ำให้กับสมาคม ดับเบิลยู ดับเบิลยู อี นั่นเอง แน่นอนครับว่านี่เป็นค่ำคืนที่น่ายินดีนะฮะ เพราะว่ามิสเตริโอเนี่ยก็คือหนึ่งในสุดยอดตำนานนักมวยปล้ำที่เป็นที่เคารพรักของแฟนๆและนักมวยปล้ำด้วยกันเองนะครับผม โดยมากันถึงหลังเวทีนะฮะ ในห้องซึ่งเป็นการจัดเลี้ยงฉลองแสดงความยินดีให้กับเรครับผม งานนี้มากันทั้งบ้านครับผมทั้งภรรยาลูกสาวก็มาด้วยครับ ส่วนโดมินิกลูกชายนะฮะก็แน่นอนว่ามาทุกสัปดาห์อยู่แล้ว ทางด้านลูกสาวนะฮะก็นำของขวัญมาให้กับพ่อสมกับเป็นลูกกตัญญูน่ารักมากนะฮะบรรยากาศในห้องนี้ก็คลึกครื้นมากเรดีใจยิ้มไม่หุบเลยทีเดียวครับได้ของขวัญเราคนในงานก็เชียร์กันใหญ่เลยทีเดียวครับโอ้เอ้ยรีบเปิดเลยรีบเปิดเลยครับพี่เรก็ทำการเปิดนะครับผมปรากฏว่าเป็นชุดมวยปล้ำอย่างสวยเลยทีเดียวฮะงานนี้ดีใจมากครับผมในขณะที่ทุกคนในกำลังดีใจกันอยู่จู่ๆก็มีแขกไม่ได้รับเชิญนะฮะเสนอหน้าเข้ามาเธอคนนี้ก็คือเรียริปลีย์นั่นเองครับหนึ่งในสมาชิกของทีม Judgment Day ซึ่งก็เป็นคู่อริกับครอบครัวของมิสเตริโออยู่ในตอนนี้ แต่เรนะฮะในฐานะผู้ใหญ่ครับแถมยังเป็นเจ้าภาพก็ทำการต้อนรับอย่างดีครับงานนี้บอกได้เลยคำเดียวครับท่านผู้ชมขอให้เจ้าภาพจงเจริญแต่ทว่าครับแม้แต่เรนะครับผมจะต้อนรับนะฮะทางด้านของลูกสาวเนี่ยก็จ้องจะเข้าไปบวกอย่างเต็มที่เหลือเกินนะฮะเธอเนี่ยอย่ามาเสนอหน้าเข้ามาทำไมฮะขอถามหน่อยเถอะใครแต่งหน้าให้มึงวะเนี่ยเอาสตาร์ช้ำเลยดิกูจะทำให้มันช้ำจริงๆมึงจะได้ไม่ต้องแต่งเอาไหมทางด้านเรนะครับผมก็ไม่ตอบฮะจึงทำการผลักหน้าลูกสาวเรเอาสักกระเด็นบอกเฮ้ยมึงถอยไปดอกจากนั้นครับเรนะก็ทำการจิกหัวดอมครับผมซึ่งก็แน่นอนว่าเป็นลูกชายของเรนะฮะออกมากระทืบแล้วบอกมานี่เลยไอ้ลูกแง่แบบนี้มึงต้องโดนทำให้เรนะฮะตามออกไปและเข้าทางเลยทีเดียวครับออกไปปุ๊บกลุ่ม Judgment Day นะฮะก็ดักลุมตืบเรอย่างเถื่อนเลยทีเดียวครับผมแม่งหนักกว่า เอ็น ดับเบิลยู โอ ตอนปลายอย่างกับลูกดอกอีกนะครับฟินบาเลอร์ลากขาเรนะฮะเอาซะสนุกเลยมึงเอ้ยจากนั้นนะฮะทั้งสามก็รุมกระทืบเรกันจนดับอนาถนะฮะแขกในงานต้อนรับบอกขอให้เจ้าภาพจงเจริญแต่ถ้าว่านาทีนี้ครับรีบหามเจ้าภาพไปโรงพยาบาลก่อนดีกว่าฮะอาการหนักขนาดนี้เลย อันดับที่สี่โดนกระทืบอย่างเท่าเทียมต่อกันในอันดับที่สี่นี้ขอพากันมาที่ห้องปฐมพยาบาลที่หลังเวทีของศึก SmackDown นะฮะ โดยเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในช่วงปลายเดือนตุลาคมปี สอง พันสิบเก้า ในวันนั้นครับทางด้านของโดมินิกลูกชายของเรโดนบล็อกเลสเนอร์นะฮะกระทืบจนเจ็บหนักต้องมาปฐมพยาบาลอย่างที่เห็นนี่แหละครับท่านผู้ชมทางด้านของเรกับเคนเวลัสเกสนะครับผมจึงเข้ามาดูอาการของโดมินิกครับเคนเวลัสเกสนะฮะก็บอกว่า
ลูกมึงนี่โดนหนักเอาเรื่องเลยนะเลถามแพทย์สนามสิว่าจะส่งโรงพยาบาลหรือจะส่งวัดดี
แพทย์สนามบอกเออยังยังครับยังไม่ถึงวัดหรอกนะครับพี่ครับทางด้านของเรนะฮะเจ็บปวดใจเหลือเกินเห็นลูกชายตัวเองต้องเจ็บแบบนี้นะฮะบอกเอ้ยทำไมทำไมมันไม่ทำฉันมันมาทำลูกชายฉันทำไมตอนใดนั้นเองบร็อกเลสเนอร์ก็พุ่งเข้ามานะฮะ
อ้าวมึงอยากโดนใช่ไหมเลเดี๋ยวกูจัดให้มึงเลยนี่แหละ
แล้วก็ทำการจัดให้อย่างเท่าเทียมเลยทีเดียวครับบล็อกก็ทำการเอาถังขยะเนี่ยนะฮะมาฟาดทุบใส่เรกับเคนเวลัสเกสนะครับผม
นี่แหละมึงบอกทำไมกูไม่กระทืบมึงใช่ไหมนี่แหละมึงโดนมั่งเดี๋ยวมึงอยากโดนใช่ไหมกูจัดให้มึงเลยเท่าเทียมพอหรือยังมึงพอใจหรือยังเลย
จากนั้นครับผมทั้งสามคนเนี่ยก็โดนบล็อกเลสเนอร์ลุมทืบนะนี่คือนิยามของคำว่าหนึ่งลุมสามที่แท้จริงนะฮะท่านผู้ชมครับทำให้ทั้งสามคนเนี่ยโดนทำร้ายร่างกายบาดเจ็บนอนกองกับพื้นอย่างท่วนหน้าเลยทีเดียวเจ็บกันทุกคนครับโดยเฉพาะเรนะฮะที่เจ็บใจมากที่ต้องเห็นเพื่อนและลูกชายโดนทำร้ายเยี่ยงนี้ อันดับที่สามมิจฉาชีพชกหน้ากาก ต่อกันในอันดับที่สามนี้ฮะพากันมาที่ศึก Monday Night Raw เดือนมีนาคม สองพันยี่สิบสอง ที่เพิ่งผ่านมาซึ่งตอนนั้นครับทางด้านโดมินิกนะฮะก็หัวแก้วหัวแหวนของเรครับผมต้องมาจับคู่กับพ่อเพื่อขึ้นปล้ำเจอกับทีมของโรเบิร์ตรูทและดอฟซิกเลอร์นั่นเองนะฮะโดยมีเดอะมิซฉาชีพนะฮะเดอะมิซนั่นเองครับนั่งดูลาดเราอยู่ข้างเวทีแมตช์นี้ครับโดมินิกเนี่ยก็สู้ได้ดีนะฮะจนสามารถเอาชนะโดยการจับโรเบิร์ตรูทเนี่ยกดและคว้าชัยไปได้นั่นเองครับทำให้ดอฟเนี่ยไม่พอใจเป็นอย่างมากที่ต้องแพ้นะฮะและพานขึ้นมาเตะ superkick ใส่ดอมดับคาตีนทางด้านเรนะฮะจึงรีบวิ่งอย่างเดือดขึ้นมาเลยทีเดียวครับไล่ดอฟซิกเลอร์หวังจะกระทืบโทษฐานที่มาเตะปากลูกกูแต่ทว่าทันใดนั้นเองครับเจ้ามิจฉาชีพที่นั่งอยู่นะฮะก็ทำการพุ่งเข้ามาอัดเรอย่างรุนแรงนะฮะแล้วก็จัดการกระทืบเล่นงานด้วยท่าไม้ตายดับอนาถไปจากนั้นเดอะมิซนะฮะก็ทำการดึงหน้ากากของเรออกมาแล้วก็ขโมยกลับไปด้วยนั่นเองผู้บรรยายบอกโอ้ยไอ้เวรนี่สมกับเป็นมิจฉาชีพจริงๆเลยนะมึงขโมยหน้ากากนะไอ้ห่าสงสัยจะไปประมูลแน่เลยเพราะหน้ากากของเรเนี่ยแพงมากทางด้านเรนะฮะจึงโดนดึงหน้ากากแล้วก็นอนเอามือปิดหน้าอย่างน่าสงสารจนลูกชายนะฮะต้องบอกว่าใครก็ได้เอาผ้ามาปิดได้พ่อผมหน่อยส่วนไอ้เดอะมิซนะฮะก็ทำการฉกหน้ากากหนีไปแล้วครับท่านผู้ชมเดินกลับไปอย่างสะใจด้วยใบหน้าที่ชั่วร้ายสมกับเป็นมิจฉาชีพจริงๆเลยนะฮะซึ่งจริงๆแล้วนะฮะก็คือเดอะมิซกับเรเนี่ยกำลังมีเรื่องบาดหมางกันอยู่นั่นเองโดยการที่ดึงหน้ากากออกไปนะฮะก็เพื่อหวังจะทำให้เรเนี่ยอับอายครับแถมนะฮะยังเป็นการดูถูกเหยียดหยามอีกด้วยครับผมเพราะว่าสำหรับนักมวยปล้ำเม็กซิกันหรือนักมวยปล้ำลูชานะฮะทั่วโลกเนี่ยนะครับการโดนถอดหน้ากากเนี่ยถือเป็นเรื่องใหญ่มากนะฮะเป็นการเสียศักดิ์ศรีอย่างมากเลยทีเดียวนั่นเองนะฮะเพราะว่าหน้ากากเนี่ยมันคือชีวิตและจิตวิญญาณของนักมวยปล้ำนั่นเอง อันดับที่สองโดนลูกชายแท้ๆกระทืบมาต่อในอันดับที่สองนี้ครับขอผ่านมาที่ศึกข้ามทวีปนะฮะที่เวลส์นั่นเองนะครับผมในศึก ดับเบิลยู ดับเบิลยู อี Clash at the Castle โดยในศึกนี้ครับทางด้านของเรนะฮะจับคู่กับสุดยอดตำนานอีกคนหนึ่งอย่าง Edge นั่นเองเพื่อมาต่อกรกับทีม Judgment Day นะฮะและในที่สุดครับทางด้าน Mysterio และ Edge ก็คว้าชัยชนะไปได้ท่ามกลางความยินดีของแฟนๆหลายหมื่นคนในสนามนะฮะซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยครับโดมินิกเนี่ยก็มีความโกรธเคือง Edge อยู่ด้วยนะฮะเนื่องจากโดน Edge เนี่ยใส่ท่าไม้ตาย spear แบบผิดคิวมานั่นเองนะฮะโดนเข้าอย่างจังเลยด้วยทำให้โดมินิกนะฮะไม่พอใจในเพื่อนพ่อนั่นเองโดยทางด้านของเรนะฮะที่ก็เหมือนเป็นคนกลางก็พยายามเชื่อมความสัมพันธ์ระหว่างลูกชายให้ปรับความเข้าใจกับเอชเอชนะฮะในฐานะผู้ใหญ่ก็ไม่ได้ถือโทษเด็กนะฮะก็เพราะว่าเห็นโดมินิกเป็นเหมือนลูกเหมือนหลานแท้ๆเรบอกว่าเชื่อพ่อเถอะนะลูกอย่าโกรธลุงเขาเลยลุงเขาไม่ได้ตั้งใจหรอกนะจะบอกให้นะนะนะดีกันนะดีกันนะนี่เอชเนี่ยเขาแก่ก็พ่ออย่างเงี้ยจะบอกให้ลุงจะมาทำตัวแบบนี้เสียมารยาทไม่เคารพลุงเขาแบบนี้ไม่ได้นะทำให้โดมินิกนะฮะเริ่มคิดได้ครับผมจึงหันไปหาเอชแล้วก็ยิ้มให้ครับบอกว่าเออต้องแบบนี้สิหลานรักอะไรที่ผ่านมาแล้วก็ให้มันผ่านไปเถอะนะทันใดนั่นเองครับเอาเฮ้ยไอเด็กเวนโดมินิกนะฮะเตะพามาเอชไปเต็มๆหนึ่งที่เอชถึงกับหน้าเหวอและทรุดลงไปนะฮะมือกุมไข่จุกชิบหายนะฮะไอเรลูกมึงนี่มันชั่วจริงๆเลยทำเอาเรเข้าไปผลักลูกชายนะฮะแล้วบอกเอ้ยใจเย็นสิลูกนี่เพื่อนพ่อนะลูกจะมากระทืบเพื่อนพ่อแบบนี้ไม่ได้ดอมเชื่อฟังพ่อหน่อยสิลูกพ่อได้แล้วเจ้าหนูแต่ทว่านะฮะนาทีนี้ครับโดมินิกกลายเป็นเด็กเลวอย่างเต็มทีครับผมไหนๆพ่อก็ด่ากูแล้วกูกระทืบพ่อด้วยเลยดีกว่าแล้วก็ทำการเอ้าพากันตกใจเป็นทอดๆไปเลยนะฮะท่านผู้ชมครับขยันตกใจกันจริงๆเลยทีเดียวเพราะว่า Rey Mysterio โดนลูกชายแท้ๆเล่นงานนะฮะสงสารหัวอกคนเป็นพ่อเหลือเกินแฟนๆในสนามถึงกับตกใจเหวอนะฮะโคตรหดหู่เลยจังหวะนี้ครับผมเมื่อเห็นลูกทรพีกระทืบพ่อได้ลงคอนั่นเองนะฮะผู้ชมหลายหมื่นคนในสนามนะฮะรวมถึงผู้คนที่ดูทั่วโลกนะฮะก็พากันหดหู่ใจกับเหตุการณ์นี้แต่ถ้าว่าครับมีไอ้สามตัวนี้ครับผมทีม Judgment Day นะฮะที่ยืนยิ้มหัวเราะอย่างดีใจมากเหลือเกินเอ้ยมันโดนลูกมันกระทืบไปเฮ้ยสมน้ำหน้ามันจริงๆเลยก่อนจากไปครับก็ดูสีหน้าของเรกับเอชในตอนที่โดนกระทืบกันอีกทีนะฮะและตัดกลับมาดูสีหน้าของทีม Judgment Day กันอีกรอบครับนี่คือความต่างขั้วกันอย่างชัดเจนนะฮะ และอันดับที่หนึ่งโดนเพื่อนรักทำร้ายอย่างหนัก อันดับที่หนึ่งนี้ขอปิดท้ายด้วยเหตุการณ์นี้เลยครับผมพากันมาที่ศึก SmackDown เดือนพฤษภาคมปี สองพันห้า ในตอนนั้นนะครับเรกับเพื่อนรักอย่างเอ็ดดี้เกเรโรนะครับค่อนข้างจะกินแหนงแคลงใจกันอยู่นะฮะแต่ทว่าถึงอย่างไรก็ตามครับเพื่อนก็คือเพื่อนเรกับเอ็ดดี้นะฮะนอกจากจะเป็นเพื่อนกันแล้วก็เปรียบเหมือนดังครอบครัวเดียวกันด้วยถึงคราวเรโดนรุมกระทืบเนี่ยเอ็ดดี้ก็ยังออกมาช่วยนะฮะตัดมาในขณะนี้ครับเรนั่งอยู่กับพื้นอย่างน่าสงสารเอ็ดดี้ถามไหนมึงลุกขึ้นมาดู stand up stand up เอ็ดดี้พยุงเรให้ลุกขึ้นมานะฮะแล้วก็สวมกอดกันอย่างซาบซึ้งดูเหมือนว่าทั้งสองจะปรับความเข้าใจกันได้อย่างดีแล้วนะฮะเอ็ดดี้บอกกูบ่ยอมให้ไผมาเฮ็ดไล่มึงดอกเรซาบซึ้งน้ำตาไหลเลยทีเดียวเอ็ดดี้ก็ดูมันจะคล้ายๆกันนะฮะแต่ทันใดนั่นเองโอ้ เอาอีกแล้วครับท่านผู้ชมครับคลิปนี้กูตกใจจนเสียงจะแหบอยู่แล้วนะฮะในที่สุดเอ็ดดี้ก็หักหลังเล่นงานกระทืบเรนะฮะทั้งที่ทีแรกเนี่ยออกมาช่วยครับผมช่วยเสร็จก็เล่นงานกระทืบเองเลยนะฮะจากนั้นเอ็ดดี้ก็นำกระทืบเรอย่างหนักหน่วงทั้งยังจับเรนะฮะเอาหัวเนี่ยเหวี่ยงไปชนกับเสาเหล็กอย่างแรงจนเรได้รับบาดเจ็บสาหัสนะฮะท่านผู้ชมแตกยับเลยทีเดียวทั้งเอ็ดดี้ยังทำการฉีกหน้ากากของเรนะฮะจนเรเนี่ยสิ้นสภาพอย่างน่าสังเวชโคตรหดหู่โคตรน่าสงสารนะฮะและถึงแม้ว่าเรจะได้รับบาดเจ็บสาหัสลุกไม่ขึ้นเอ็ดดี้ก็ไม่ปราณีครับผมลากร่างกายของเรเนี่ยลงมากระทืบทำร้ายข้างล่างนะฮะอย่างรุนแรงจนเรเนี่ยสลบแน่นิ่งทำเอาคนดูในสนามแทบร้องไห้นะฮะซึ่งก็เป็นภาพที่เห็นแล้วหดหู่ใจเป็นอย่างมากที่ Rey Mysterio โดนทำร้ายโดยเพื่อนรักแบบนี้นะฮะ ก็จบไปแล้วครับสำหรับ ห้า เหตุการณ์สุดสลด Rey Mysterio โดนทำร้ายนะฮะแต่เป็นอย่างไรกันบ้างครับท่านผู้ชมครับทุกท่านมีความคิดเห็นอย่างไรสามารถพูดคุยคอมเมนต์แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันไว้ได้ข้างล่างอย่างสุภาพเลยนะฮะ
ถ้าหากว่าท่านผู้ชมท่านใดสนใจข่าวสารข้อมูลสื่อความบันเทิงต่างๆเกี่ยวกับมวยปล้ำรวมทั้งบทความต่างๆเกี่ยวกับมวยปล้ำก็สามารถเข้าไปเยี่ยมชม Fanpage World Wrestling Mania ใน Facebook ได้เลยนะครับผมถ้าหากท่านผู้ชมชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และติดตามสถานีมวยปล้ำเอาไว้ให้ด้วยนะฮะเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆมีสาระเกี่ยวกับมวยปล้ำที่จะนำมาลงให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันทุกสัปดาห์เลยนะครับที่สถานีมวยปล้ำที่เดียวสำหรับวันนี้สถานีมวยปล้ำขอลาไปก่อนขอขอบคุณมากเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปสวัสดีครับ